สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายในเรื่องการแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะ ตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 157 เน้นนะครับคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะไม่ใช่ สำคัญผิด ในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมเป็นโมฆะตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 156 ที่ได้พูดไว้เมื่อวานครับอันนี้เป็นคนละมาตราครับอันนี้เป็นมาตรา 157 นะครับเป็นเรื่องของโมฆียกรรมครับผมหลักกฎหมายต่างกันครับอายุความก็ต่างกันนะครับต้องตรวจสอบดีๆนะครับว่าเป็นโมฆียกรรมหรือว่าโมฆะกันแน่นะครับทีนี้นะครับผมขออนุญาตวางหลักที่ 1 เป็นตัว pattern ตัวบทบัญญัติของมาตรา 157 ดังกล่าวได้บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าการแสดงเจตนาโดยสำคัญผิด ในคุณสมบัติของบุคคล หรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะความสำคัญผิดดังกล่าวต้องเป็นความสำคัญผิดในคุณสมบัติซึ่งตามปกติถือว่าเป็นสาระสำคัญซึ่งหากไม่ได้ มีความสำคัญผิดดังกล่าวการอันเป็นโมฆียะนั้นจะไม่ได้มีการกระทำขึ้นนะครับ อันคือหลักที่ 1 ตัว pattern ตัวบทบัญญัติที่เป็นสาระสำคัญดังกล่าวทีนี้หลักที่2เนี่ยผมขออนุญาตเอายกเอาคำพิพากษาฎีกา มาวางเป็นหลักที่2นะครับคำพิพากษาฎีกาได้วางหลักไว้ว่า ถ้าหากว่า กล่าวถึงในเรื่องของ ความสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคล ที่จะเป็นโมฆียะตามมาตรา 157 ดังกล่าวนะครับถ้าเป็นสำคัญผิดในฐานะทางกฎหมายของบุคคลจะไม่ใช่เรื่องของสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็นโมฆียะตามมาตรา 157 ดังกล่าวก็มี case study ครับคือมีเรื่องมีความกันก็คือมีทายาทของผู้วายชนเจ้ามรดกครับ เขาทำสัญญาประนีประนอมความกับภรรยาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกคือเขาอยู่ด้วยกันกับเจ้ามรดกภรรยาผู้หญิงคนนั้นนะครับอยู่ 16-17 ปีเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันทีนี้ทางทายาทของผู้วายชนเจ้ามรดกดังกล่าวเขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสกันเขาก็เลยทำ paper ทำสัญญาประนีประนอมยอมความแบ่งมรดกกันอะไรเงี้ยนะครับก็มีเรื่องมีความกันเขามาฟ้องว่านิติกรรมเรื่องของสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวเป็นโมฆียกรรมอะไรเงี้ยนะครับ ทางศาลได้ตัดสินเป็นวางมาตรฐาน ไว้ว่าอันนั้นอ่ะคุณสำคัญผิดในฐานะทางกฎหมายของภรรยาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกเขานะไม่ใช่สำคัญผิดในคุณสมบัติของ ภรรยา ของเจ้ามรดกดังกล่าวไม่ใช่โมฆียกรรมที่จะมาอ้างได้ตามมาตรา 157 นะครับเพราะฉะนั้น ทางภรรยาโดยไม่ชอบกฎหมายดังกล่าวเขาก็ได้สิทธิตามสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวครับ อันนี้คือเคส ในเรื่องของ ฐานะ ทางกฎหมายจะไม่ใช่คุณสมบัติ ที่จะยกขึ้นอ้าง คุณสมบัติของบุคคลที่จะยกขึ้นอ้างตามมาตรา 157 ดังกล่าวครับ ทีนี้มีเคสต่อมาก็คือที่จะบอกว่า ความสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลก็มี case study ที่คำพิพากษาฎีกาได้ยกมาไว้อย่างเช่นว่ามีรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ซึ่งรัฐวิสาหกิจแห่งนั้นต้องอยู่ภายใต้พรบ คุณสมบัติมาตรฐาน ของกรรมการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ มันต้องมีอายุไม่เกิน 60 ปี ปรากฏว่ามีการทำ สัญญาจ้างกันมีโอนกันมานะครับ ทางตัวจำเลยครับเขาโอนมาแล้วเขาปกปิดข้อเท็จจริงว่าเขาอายุยังไม่เกิน 60 ปีอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเช็คกันไปเช็คกันมาแล้วเขาอายุเกิน 60 ปี ก็มีการเป็นเรื่องเป็นความกันฟ้องกันนะครับเพิกถอนสัญญาจ้างดังกล่าวนะครับ ทางรัฐวิสาหกิจก็ชนะ เพราะว่าเขา สำคัญผิดในคุณสมบัติ ของตัวบุคคลเขานึกว่าอายุไม่เกิน 60 ปีครับ อันนี้คือเป็น case study ในเรื่องคุณสมบัติของตัวบุคคลครับ ส่วน ความสำคัญผิดใน คุณสมบัติของทรัพย์สินที่จะเป็นโมฆียะตามมาตรา 157 ดังกล่าว ก็จะมียกตัวอย่างเช่นว่าทำสัญญาซื้อขายบ้านที่ดินกันปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วทางผู้ซื้อเข้าไปตรวจสอบครับ ปรากฏว่าบ้านบางส่วนอะไปอยู่ในที่ดินของคนอื่น คือเขาก็อยากจะซื้อบ้านกับที่ดินอะให้แบบ ได้จากคนที่เขาซื้อไม่ใช่ไปอยู่ในที่ดินของคนอื่นนะครับ พอตรวจสอบแล้วอ้าวมันไม่ใช่เนี่ยนะครับเขาก็ฟ้องคือเขายกอ้างมาตรา 157 ดังกล่าวว่าเขา แสดงเจตนาทำนิติกรรมซื้อขายดังกล่าวโดยสำคัญผิด นะครับในคุณสมบัติของทรัพย์สินก็คือตัวบ้านกับที่ดินดังกล่าวเขาก็ชนะคดีไปครับเป็นเรื่องเป็นความกันนะครับผมอันนี้เป็นยกแค่ยกตัวอย่างครับจริงๆมีหลายเคสหลายตัวอย่างนะครับ ท่านตรวจสอบสิทธิก่อนที่จะใช้สิทธิทางศาลนะครับ สวัสดีครับ